ก็ได้กูจะกลับกล้องเนี่ย
แค่ไหนวะเอ๊ะก็ไม่รู้สึกเลย อย่างนี้คือถึงยังวะ ไปตาม feel ไม่ตาม feel หมดเลย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยเศร้าละ หรือเราเลิก หรือเราเลิก
โอเค
หรือเราเลิกตก พี่ยินเอาหน่อย
รออยู่
ได้ยัง
เฮ้ยแล้วมึงดูดิ
อุ้ย เบ็ดตกฉลามปะเนี่ย
ไม่กัดตะขอหายเลย
พี่ยินได้ยังเร็วนี่คนเขารอดูปลาที่พี่ยินตกได้อยู่
ไม่ได้ มันสนุกสุดรอบแรกอะ รอบที่แบบเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มา กินฟรีวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอาหนูเอาขึ้นเร็ว
ช่วยด้วย
อุ้ย
โอ้ยชิ้นนิ้วจะขาดแล้วด้วย
ไม่ใช้อันนั้นหมุนดิไม่
ไอพอหมุนเลยพอหมุน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอะ มึงเรือมันจะคงมันจะลมไหมเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวช่วยหมุนด้วยทำไมไม่หมุนอ่ะนะ
หนูหมุนสิลูก
เออหมุนด้วยอันนั้นด้วย
เร็วเดี๋ยวมันหนี กูว่าตกโลมาได้เอาดีๆ
หมุนอยู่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 ช่วยกัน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 
ว่าไม่ เดี๋ยวมัน
ติดท้องเรือ
ติดท้องเรือ
ไม่ใช่
อันนี้แต่ลองปล่อยมันดูก่อน
ปลา
ลองปล่อยมันดูก่อนมันลากไหม
ลากไงนี่ไง
ลากอยู่ใช่ไหม
ลากมันลากพี่ว่า
โอ้โหทำไมมัน
โอ๊ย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 
หลุดเหรอ
ใช่เหรอ
หลุดปะวะ
น่าติดท้องเรือ
อุ้ยไม่
ปลาจริงมันขาดไปเลย
เนี่ยอีกแล้วไม่ได้อีกแล้วแล้วแม่งแบบ
ไม่แล้วกูไม่ไลฟ์แล้วนะกูไม่ได้เก็บฟุตเลยอะถ้ากูไลฟ์อะ
ปลาอะไรวะ ฉลามไหมเนี่ย
ฉลามละ เศร้าละพี่บอล
Whose line is this?
เศร้าละพี่ยิน
พี่ชายมันกินของผมไปแล้วมันกินของผมหมดเลย
Bring the fish, bring the fish. No fish, no dinner.
No fish
เขาต้องคาถาไว้ให้แล้ว เขาต้องคาถาแล้ว
No fish no dinner เหรอ
Yeah, no fish, no dinner.
แล้วเขาต้องคาถาแล้ว
แล้วพี่โก้แล้วดูความ
เอา
อ๋อเบ็ด
<laughs>
ไม่ต้องเข้าห้องแล้ว Love you love you
เออ no fish no dinner no dinner no money นะ เอาไหม
No fish นะโมนะโม love you love you
เออเอาละ ป้าคนนี้เขานั่งตกสบายใจละ
เป็น feel
อยากเป็นผัก
อันนี้จะอ่ะกูจะทำอะไรแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย บายค่ะ
จะลาก
เออ
เก็บไว้
เก็บฟุตละเก็บ